ให้มองหลวงปู่บ่อยๆ ก็คือว่าอยากให้เราบันทึก
ใช่ ใช่
พอมองนานๆสักพักหนึ่งความรู้สึกของเรากับหลวงปู่มันจะถึงกัน
รู้หรือเปล่ามองหลวงปู่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครมอง ถึงท่านจริงๆนะ จบในศาสตร์หลวงปู่เลยรู้เปล่า
เป็นยังไงอะคะถึงอะ
เอามองบ่อยๆท่านยิ้มหรือยังล่ะ เองมองท่านเนี่ยท่านยิ้มไหม
อ๋อ ก็รูปท่านยิ้มอยู่แล้ว
เองอย่าเอารูปที่ยิ้มไม่ได้
ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเวลามองให้มองรูปท่าน ที่อย่างเงี้ยที่ไม่ยิ้มเนี่ย
ก็อันนี้ก็ยิ้มอ่ะยิ้มอ่อนๆยิ้มน้อยๆค่ะ
มันไม่ใช่ยิ้มอย่างนี้ ท่านยิ้มเลยอ่ะ เองต้องมองภาพท่านเองก็หลับตาลืมตาพอภาพหายท่านก็ลืมตาดูใหม่สวดไปด้วยอยู่กับพระอยู่กับภาพตาอยู่กับภาพจนกว่า หลวงปู่ยิ้ม
คิดเองได้ไหมคะ
คิดก็ต้องยิ้ม
อ๋อ
พอนึกถึงนี่ยิ้มเลย
จินตนาการว่าหลวงปู่ยิ้มให้แล้วก็ไม่ได้
เองจินตนาการไม่ได้หรอกเพราะเอง
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเองจะไม่สัมผัสเลย
อื
ถ้าหลวงปู่ยิ้มอะไรนะนึกก็ยิ้มนอนก็ยิ้ม
ม
มองขึ้นฟ้านึกถึงท่านก็ยิ้ม เองอยากรู้อะไรนะในโลกนะ เองจะรู้บ้านเองเอา
ค่ะ
เองกำหนดไปที่บ้านเองเลย
ค่ะ
หลวงปู่หนูกำหนดไปที่บ้านหลวงปู่บ้านหนูนะจ๊ะนะคะ แล้วกลับมาที่หลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็จะยิ้ม เสร็จแล้วท่านก็หายไปปั๊บ ภาพบ้านก็เกิด
ค่ะ
ภาพบ้านเกิดปั๊บโทรศัพท์ไปเลย
ค่ะ
แม่ทำอะไรน้องทำอะไรใครอยู่ในบ้านอะไรเป็นภาพที่
ค่ะ
จริงไม่จริง
แม่กำลังฟังหนูพูดอยู่พอดี
ถ้าจริงนะ เรื่อยๆนะเองกำหนดที่นี่เองกำหนดไปไหนก็ได้
ค่ะ
เองไปกำหนดไปแผ่ที่ไหนก็ได้ ระยะเวลาไม่นานไม่ถึงปี
ค่ะ
ถ้าเองทำอย่างนี้ได้แล้วพิสูจน์ได้ด้วย ทีนี้เองจะนึกไปไหนเนี่ยหลวงพ่อท่านไม่มาไม่เกี่ยวแล้ว
อืม
เองนึกปั๊บเห็นปุ๊บเลย ที่พูดนี่มีคน ฝึกอย่างที่หลวงตาพูดนะ ได้หลายคนแล้ว แต่น่าเสียดาย พอเขาได้แล้วเนี่ย เขาไม่ต่อ